ข้อความจากตัวตนที่สูงกว่าของ Mike Quinsey เวลาที่บินผ่าน แทนที่จะเดินตามกาลเวลากลับให้ความรู้สึกว่ามันบินผ่านไปเร็วมากและสำหรับหลายๆคนดูเหมือนจะไม่มีเวลาพอที่จะทำทุกสิ่งที่พวกเขาปรารถนามันเกิดขึ้นเพราะคุณได้เข้าสู่เขตเวลาอื่นที่การสั่นสะเทือนกำลังยกสูงขึ้นมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆและแรงสั่นสะเทือนด้านล่างก็อ่อนลงและจะค่อยๆจางหายไป เราได้แจ้งแก่ท่านแล้วว่าสิ่งที่ซ่อนเร้นต่อท่านจะถูกเปิดเผยและกำลังเกิดขึ้นแล้วจริงๆเรื่องที่ถูกซ่อนไว้จากแสงสว่างจะค่อยๆปรากฏให้เห็นและถูกมองเห็นตามความเป็นจริงพลังงานด้านลบไม่สามารถทำตามที่พวกเขาต้องการได้อีกต่อไปโดยไม่ต้องรับผิดชอบและกิจกรรมของพวกเขาก็กำลังถูกเปิดเผย คุณอยู่ในสิ่งที่อาจเรียกว่าเป็นช่วงการรอคอยเมื่อกิจกรรมรอบตัวคุณดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุดในขณะที่การทำความสะอาดดำเนินต่อไปมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเกิดขึ้นแต่ทุกอย่างก็ได้รับการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างที่คิดหลังจากที่แต่ละดวงวิญญาณได้ใช้ชีวิตบนโลกโดยรู้ว่าจะคาดหวังอะไรโดยได้ทบทวนประสบการณ์ที่เป็นไปได้และยอมรับมันแล้วพวกเขาพบสถานที่ที่เหมาะสมซึ่งมีโอกาสในการวางแผนชีวิตของตน เวรกรรมสามารถชำระล้างได้ตลอดเวลาและโอกาสมักจะผุดขึ้นมาในชีวิตผู้คนบางอย่างอาจเป็นบทเรียนที่ยากที่ต้องเรียนรู้แต่เมื่อเคลียร์ออกไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเรียนรู้อีกสำหรับคำตอบส่วนใหญ่คือการคิดเชิงบวกโดยรู้ว่าหากคุณล้มเหลวมันก็จะไม่ส่งผลเสียต่อคุณมนุษย์มีแนวโน้มที่จะทำผิดพลาดแต่ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆมักจะถูกแก้ไขในทันทีเรามักจะใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาดังกล่าวไปได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคุณจริงๆเผ่าพันธุ์มนุษย์ประกอบด้วยเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันมากมายซึ่งแต่ละเผ่าจะมอบประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำใคร ให้กับคุณดังนั้นเมื่อคุณกลับชาติมาเกิดใหม่คุณจะต้องเลือกสิ่งที่ตรงกับความต้องการของคุณมากที่สุดบ่อยครั้งเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณถึงรู้สึกมีแรงดึงดูดอย่างมากต่อเผ่าพันธุ์อื่นนอกเหนือจากเผ่าพันธุ์ที่คุณอยู่ด้วยโดยบอกคุณว่าประสบการณ์เก่าๆยังคงมีแรงดึงดูดที่แข็งแกร่งสำหรับคุณแม้ว่าคุณจะจำไม่ได้ว่าทำไมก็ตามสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในแต่ละช่วงชีวิตและอาจเป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกับอาหารที่คุณชอบด้วยซ้ำยิ่งคุณเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตและชีวิตหลังความตายมากเท่าไรคุณก็จะยิ่งเปิดตามากขึ้นเท่านั้นและไกด์ของคุณจะช่วยคุณค้นหาเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับการพัฒนาของคุณอย่างแน่นอนการวิ่งก่อนเดินมันไม่มีประโยชน์อะไรและคุณควรหาเส้นทางที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ ความงดงามของศาสนาคือทุกสิ่งมีองค์ประกอบบางอย่างของความจริงและคุณจะรับรู้ได้ในสิ่งที่มันเป็นคุณสามารถพูดว่ารักกันและปฏิบัติต่อทุกคนเหมือนเราเป็นพี่น้องกันเพราะว่าคุณทุกคนอยู่บนเส้นทางเดียวกันและในที่สุดจะมาถึงจุดความเข้าใจเดียวกัน วิญญาณบางดวงไม่พร้อมที่จะแสวงหาความจริงและส่วนใหญ่ไม่มีความคาดหวังต่อชีวิตหลังความตายแต่ความจริงจะสัมผัสพวกเขาและบอกเป็นนัยเล็กน้อยว่าชีวิตยังมีอะไรมากกว่าที่พวกเขาเชื่อเห็นได้ชัดว่าการเปลี่ยนความคิดทำให้พวกเขาสงสัยเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายและนั่นอาจเป็นแรงกระตุ้นที่พวกเขาจำเป็นต้องเริ่มต้นการเดินทางกลับบ้านบ่อยแค่ไหนที่คุณได้ยินคนพูดว่าชีวิตต้องมีมากกว่าแค่ประสบการณ์เดียวและไม่มีอะไรเกิดขึ้นในภายหลัง มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับจุดประสงค์ของชีวิตดูเหมือนจะไร้จุดหมายหากคุณใช้ชีวิตเพียงครั้งเดียวโดยที่คุณจะไม่ได้รับประโยชน์จากมันเลยในขณะที่ชีวิตแล้วชีวิตเล่าหมายถึงประสบการณ์ที่ได้รับอย่างชัดเจนซึ่งจะช่วยให้คุณพัฒนาได้คิดในสิ่งที่คุณชอบแต่ความจริงยังคงอยู่ว่าในฐานะจิตวิญญาณคุณมีชีวิตนิรันดร์ความคิดนั้นทำให้บางคนหวาดกลัวเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรหลังจากการตายของร่างกายแต่อย่างที่เราอธิบายไปเมื่อเร็วๆนี้ขั้นตอนแรกคือการก้าวขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นเหมือนกับที่คุณมองโลก อย่างไรก็ตามเมื่อการสั่นสะเทือนสูงขึ้นและคุณอยู่ในร่างกายแบบอีเทอริกคุณจะรู้ได้อย่างรวดเร็วว่าคุณได้อ่อนเยาว์ขึ้นอีกครั้งคุณจะเป็นอย่างที่คุณคิดว่าตัวเองเป็นได้เท่าที่รูปร่างหน้าตาของคุณและถ้าคุณต้องการที่จะดูราวกับว่าคุณเป็นบนโลกนี้มันก็จะเป็นเช่นนั้นแต่คุณก็จะยังคงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดเป็นพลังแห่งความคิดที่ครอบงำความหมายสูงสุดที่คุณสามารถคิดอะไรก็ได้ให้เป็นอยู่ ชีวิตหลังความตายของร่างกายเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง